อาวาบิก้าผสมโรบัสต้าและก็ใส่นมข้นหวานน้ำตาลครึ่งช้อนน้ำแข็ง5ก้อนพอนะคะ
นี่เจ๊ทำอะไรกับผมฉันเนี่ย
ยิ่งเราสวยเราก็จะโดดเด่นแล้วก็มีคนมาติดตามโซเชียลเราเยอะยอดรายได้เราก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น
แต่งแบบนี้คน
น้องฟ้าจ๋าไข่นี่เอาวางไว้ตรงไหนดีจ๊ะ
อ๋อเอาวางไว้ตรงชั้นเลยจ้ะข้างๆผักสดนะจ๊ะ
อ๋อตรงนี้เลยนะจ๊ะ
จ้ะ
อ๋อได้จ้ะ
พี่ดาหวันเป็นอะไรจ๊ะ
คือ ไข่แตกไข่มันแตกหมดเลยจ้ะน้องฟ้าพี่ต้องขอโทษด้วยนะคะไม่ได้ตั้งใจจริงๆจ้ะ
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวฟ้าบอกแม่ให้นะจ๊ะ
จ้า
โจ๊กไปช่วยพี่ดาหวันเช็ดสิ
สวัสดีจ้าคนสวยรับอะไรดีคะ
กาแฟเย็น1แก้วขอเป็นพันกาแฟอาวาบิก้าผสมโรบัสต้าและก็ใส่นมข้นหวานน้ำตาลครึ่งช้อนน้ำแข็ง5ก้อนพอนะคะ
จ้ะ โอเคค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะ
ลูกค้าที่เนี่ยเรื่องมากทุกคนเลยหรือเปล่าวะ เรื่องมากเหรอ
ได้แล้วค่ะ เธอรู้ไหมว่าเสื้อฉันซื้อมาราคาเท่าไหร่
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจอะจ้า
ขอโทษเหรอขอโทษแล้วชุดฉันหายเลอะไหม
อีนางนี่นี่ในเมื่อน้องฉันขอโทษแล้วจะเอาไงอีกล่ะ
จะเอายังไงก็ว่ามาเลย
ฮะเกิดอะไรขึ้นกันนะฮะ
ก็ลูกน้องเจ๊นะสิทำกาแฟสดหกใส่ชุดฉัน
ก็ฉันขอโทษแล้วนี่นะไม่ได้ตั้งใจเลย
โอเคใจเย็นๆใจเย็นๆทุกคนใจเย็นนะใจเย็น
อารมณ์เสีย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ฮัลโหลค่ะ ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะรีบไปนะคะได้เลยค่ะเจอกันค่ะ เฮ้ยแก ดีนะฉันติดลูกค้าไม่งั้นเจอดีแน่
อย่าลืมกลับมาเอาคืนกันแล้วกันนะ
อุตส่าห์ขอโทษแล้วนะเนี่ย
ค่ะก็ต้องขอโทษเจ๊ด้วยนะ
เออคือว่า
ค่ะ
เจว่า เครือฟ้ากับดาวหวันน่ะ
ค่ะ
ไม่เหมาะกับอะไรที่ร้านเจ๊หรอกนะหนูต้องเหมาะกับอะไรสวยๆงามๆอ่ะลูก
อ๋อจ้าเจ๊
ไปช่วยที่งานร้านเจ๊ติ๋มดีไหม
โอ้
สวยงามอะ
โอ้โอ้
ร้านเสริมสวยอะลูก
เจ๊ วันเนี้ยเอาสวยๆเลยนะ เพราะว่าฉันมีไลฟ์สดเน็ตไอดอลอะรู้จักปะ
อยู่กันครบเลย
สวัสดีจ้าทุกคน
วันนี้เธอสองคนจะมาย่าไออย่างวันแน่
คือเราสองคน รู้สึกผิดที่พาทุกคนไปถูกอาจารย์เข้มหลอก ก็เลยจะมาช่วยทำงานเพื่อไถ่โทษนะจ๊ะ
ใช่จ้า อ๋อเดี๋ยวโอ้มันนี่ก็คือบ่มีกะแหงมันก็เจ้า
เจ้า ฟรีเจ้า
ดีเลยเข้ามาเข้ามาเลยเร็วเข้ามาไวๆเลยเนอะเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เดี๋ยวพี่แต่งหน้าให้นะคะ
แล้วพี่ดาวหวานแต่งหน้าเป็นด้วยเหรอจ๊ะ
อุ๊ยคุณน้องขาฝีมือระดับพี่นี่นะคะ แต่งหน้าคนขึ้นรับรางวัลมามากมายแล้วนะคะ ไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้วค่ะ ลองดูนะคะ เอามาค่ะ จะเอาแบบไหนจะ
แล้วพี่เครือฟ้าล่ะคะ ทำผมเป็นเหรอคะ
โอ้ยพี่อะได้รับรางวัลระดับจังหวัดมาแล้วนะจ๊ะ เป็นแชมป์ระดับจังหวัดจ้า เวลาที่พี่ทำผมให้ใครเนี่ยนะ จะต้องมีแต่คนหันมามอง และถ้าเกิดว่าไม่มีใครหันมามองนะ พี่ให้ ตบเลยละจ้า
จริงเหรอ งั้นแสดงว่าพวกพี่ๆอ่ะก็มือโปรเลยใช่ไหมจ๊ะ
โอ้ย
ใช่จ้า
นี่เจ๊ทำอะไรกับผมฉันเนี่ย
นี่แหละทรงนี้แหละทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องมีแต่คนหันมามอง
สวยมากค่ะคุณน้องค่ะ สวยมาก สวยเจ๊ก็ต้อง ชมเราแน่ๆเลย
ฝีมือเห็นไหมแชมป์ระดับประเทศ
ดูหน้าคุณน้องสวยไหม
แชมป์ แชมป์ทำผมจ้ะ
สวยนะคะ สวยมากค่ะ
เฮ้ยเสือเข็นเร็วๆเดี๋ยวพ่อกำนันมาแล้ววุ่นวายว่ะ
ไอ้ช้างไอ้เสือ
อ้าวนั่นไงมาแล้ว
เรื่องให้ไปเก็บดอกชาวบ้านเนี่ย ได้ครบไหม
ครบแล้วครับพ่อกำนัน ครับแต่เห็นชาวบ้านน่ะ ช่วงนี้ มีความสุขมากๆเลย
เหรอมีความสุขกันเหรอ
ครับ พ่อกำนัน
<laughs> อีกไม่นานหรอกเว้ยฮะ เดี๋ยวเองกับไอ้เสือเนี่ย รีบรวบยอดมาให้ข้าเลย
ครับพ่อกำนันเดี๋ยวผมสองคน จะเร่งให้เลยครับ
ไอ้เสือ เรื่องที่ดีที่ให้ไปดู ได้เรื่องไงวะ
คือว่าชาวบ้านเนี่ยมันไม่ยอม ขายให้ครับเพราะกำนันแต่เขาว่า เราไปเป่ามันเลยดีไหมครับ
เฮ้ย ใจเย็นสิไอ้เสือ อีกไม่นานแล้วเว้ย เดี๋ยวพวกมันก็ต้องมากู้ข้า <laughs> ถึงเวลานั้นนะเองสองคนเนี่ยเตรียมเอกสารไว้ได้เลย
พ่อกำนันนี่สุดยอด ฉลาด ไร้ซึ่งศีลธรรม อ้าว
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับ ไม่มีคนที่สามารถจะเปรียบเทียบได้
พวกเองก็รู้ว่าใครใหญ่สุดในบ้านโคกสูงเนินนี่
พี่กำนันจ๋า
อ๋อ <laughs> แม่สดศรี
สุดสีอะเอาน้ำเย็นๆมาให้พี่กำนันจ้า
โอ้ จ้าขอบใจจ้า <laughs> แล้ว นี่แม่สดศรีทานข้าวหรือยังจ้า
ยังเลยจ้ะสดสีว่าจะไปกินส้มตำที่ร้านจิ๊จิ๋มหน่อยอ่ะ
อ๋อเหรอจ๊ะ <laughs> แล้วนี่ แม่ได้ดีไปไหนจ๊ะ
อยู่กับสดสีอ่ะยังไปถามถึงแม่ฤดีอีกรู้อย่างนี้ไปกินส้มตำดีกว่า
โอ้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 แม่สดศรีจ๋าโอ้ แม่สดศรีเนี่ยเวลางอนเนี่ยน่ารักนะจ๊ะ <laughs> นี่ กินส้มตำเสร็จแล้ว รีบกลับมานะ
พี่กำนัน
นะ <laughs> นะจ๊ะ นะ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 
สำหรับเด็กโตนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนละกัน กลับบ้านได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เป็นไงคะเด็กๆข้อนี้ทำกันได้ไหม
ได้ครับ
งั้น เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้เด็กๆกลับไปท่องที่บ้านนะคะแล้วอาทิตย์หน้าก็มาท่องให้ครูฟังโอเคไหมคะ
ตกลงค่ะ
ไป กลับบ้านได้ค่ะเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะ
เจสปาล์มกลับบ้านแล้วลูก
คุณครูค่ะพ่อหนูมาแล้วนะคะขอกลับบ้านก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้าแคน
สวัสดีครับ
แหมวันนี้รีบมารับเชียวนะคะ
พอดีวันนี้ผมเสร็จงานไวครับเลยรีบมารับก่อน ว่าแต่วันนี้เรอาดื้อไหมครับ เพราะว่าช่วงนี้ ติดแต่โทรศัพท์ กลับไปบ้านหนังสือก็ไม่ค่อยอ่าน เล่นแต่โทรศัพท์มือถือตลอดเลย
แกก็ตั้งใจเรียนดีละค่ะแต่ว่า ติดโทรศัพท์มากไปหน่อย แต่ว่าน้าแคนไม่ต้องห่วงนะคะ สาเตือนแกไปบ้างแล้ว
ขอบคุณครับครูสา
ค่ะ
ว่าแต่ว่าอาทิตย์หน้านี้มีเรียนพิเศษปกติใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้างั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ค่ะน้าแคนสวัสดีค่ะ
เรอา กลับบ้านลูก สวัสดีคุณครูก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูครับงั้นผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ
จ้ะ
คุณครูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขนมปังคะ หนูไม่กลับบ้านหรอคะ
อายังไม่มารับหนูค่ะสงสัยคุณอาลืมหนูแล้วมั้ง
คุณอาไม่ลืมหนูหรอกค่ะเดี๋ยวเขาคงมารับแหละ
สวัสดีครับคุณสา
อ้าว นี่นายอีกแล้วเหรอ ลมอะไรหอบมาเนี่ย
อ๋อผมมารับน้องขนมปังครับ
ฮะ
ใช่ค่ะคุณอาของหนูคุณอาของหนูหล่อไหมคะ
จ้ะ
งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จ้ะ
งั้นผมไปก่อนนะครับ
นี่ นาย ช่วงนี้ขนมปังติดโทรศัพท์มากไปหน่อยนะ ยังไงก็ ฝากนายดูหน่อยแล้วกันฉันเป็นห่วงอะ
ได้ครับคุณสา
สวัสดีจ้าสาวๆสวยๆแห่งบ้านนาโคกสูงเนินวันนี้ที่สาลี่เรียกทุกคนมาประชุมเพราะว่ามีข่าวดีจะมาบอกจ้า
เฮ้ย ข่าวดีอะไรวะ
ก็ไม่มีอะไรมากจะมาบอกว่าเน็ตไอดอลยุคใหม่สวยใสแต่ไม่ไร้สมองนะจ๊ะ สวยๆ โดดเด่นโดดเด่น และที่สำคัญหน้าสวยๆ ของสาลี่ในวันนี้ ฝีมือพี่ดาวันจ้า แต่งให้สวยจ้า ยิ่งเราสวย เราก็จะโดดเด่น แล้วก็มีคนมาติดตามโซเชียลเราเยอะ ยอดรายได้เราก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น
แล้วมันได้เงินจริงๆเหรอ
ได้สิจ๊ะพี่ดาหวัน เพราะว่าก็จะมีคนมาจ้างเรารีวิวสินค้า ดีไม่ดีก็จะมีผู้ชายมาจีบ แถมแบบหล่อๆ แล้วก็กล้ามเป็นมัดๆอะไรแบบเนี้ยจ้า
ผู้ชายหล่อๆด้วย
ได้ยังได้ยังทุกคนได้ยังสาลี่กับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วทำไงต่อทำไงต่อ
เปิด Facebook จ้า
ไปที่ Facebook ไป Facebook
กดนะจ๊ะ กดอีตรงโพสต์นะจ๊ะ อัพรูปแล้วกดโพสต์จ้า
แล้วกดโพสต์กดโพสต์
ได้ยังได้ยังได้ยัง
เดี๋ยว
Facebook ไม่พอ Instagram จ้า Instagram
Instagram ด้วย
Instagram Instagram
อะไรวะ รู้จักไหม
Instagram
อะไรกันหนึ่งวะ
IG IG โหลดแอปกันมายัง
โอเคโอเค แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
อัพรูปอัพรูป
พี่ดาหวันพี่ดูอะไรของพี่เนี่ย ว้าย มีผู้ชายมากดหัวใจให้ด้วย
ไหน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  ผู้ชายเนี่ยของแกวะ เมื่อกี้ทำไม ฉันดูแล้วไม่เห็นมีเลยอะ
นี่ยังไงล่ะมันไม่มีได้ยังไงพี่นี่ไงนี่ไงอุ้ยหล่อด้วย ล่ำด้วย
อุ้ย
ว้าย กล้ามปูยักษ์อีกต่างหากว้าย
ปูยักษ์ด้วย
โอ้ยเขาทักมาด้วยอะพี่เขาทักมาด้วยเห็นไหม
เขาทักมาว่าไงเขาทักว่าไงเปิดดูซิเปิดดูซิ
เขาทักมาถามว่า สวยจังชื่ออะไรครับ
สวยจังชื่ออะไรด้วย ได้แล้วเฮ้ย ตอบไป
ตอบไปว่า
ชื่อคุณดาวหวัน หรือ บอกว่าเอิญด่าก็ได้
เอิญด่ากันได้คุณดาวหวันเอิญด่าก็ได้โอเคโอเคโอเคอ๋อเดี๋ยวเขาบอกว่า เขาอยากนัดเจอพี่ดาหวันด้วย
จะบ้าเหรอ เพิ่งคุยกันเองจะมานัดเจอกันได้ยังไงอะ เอางี้ แกแชร์ location บ้านเราให้เขาไปเลยกัน นะ
เพิ่งคุยกันจะนัดเจอได้ไงให้แชร์เลย
ก็แชร์ location ไปเลย
โอเคโอเคโอเค โอเคส่งแล้วจ้ะพี่ เขาบอกว่าเขาไม่มีค่ารถจะมา แล้วก็ส่งเลขที่บัญชีมาให้ด้วยอะพี่
เหรอ อุ้ย
โอ้
ไหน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  โอ้ย โถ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 น่าสงสารจังเลยอะเท่าไหร่จ๊ะเท่าไหร่เท่าไหร่
2,000จ้ะ
2,000เหรองั้นโอนไปเลยโอนไปเลยแกโอนให้เขาเลยแล้วกัน อุ้ย
ว้ายว้ายมาอีกแล้วพี่อยู่แถวไหนจ๊ะพี่คนสวย
อยู่บ้านโคกสูงเนินจ้า
เอ้ย
อุ้ยต่อไปเครือฟ้า
โอเคบ้านโคกสูงเนิน
ต่อไปต่อไป เออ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 
บ้านโคกสูงเนิน
เออ เออ
มาอีกแล้วมา
นะ
เขาบอกว่าแม่เขาป่วยอ่ะ
ฮะ
พี่ดาขอตังรักษาแม่หน่อยจ้า
อุ้ยแม่ป่วยเหรอ
แม่ป่วยแม่ป่วย
น่าสงสารยังเลยเป็นลูกกตัญญูเนาะ
เนี่ย
เอองั้นโอนไปเลยโอนไปเลยโอนไปเลยโอนให้เขาไปเลย
โอนไปเลยนะโอเคโอเคโอเค
เออโอนเลย 3,000 3,000
โอเค
เออ
เรียบร้อย
โอเค
3,000ไปโอเค 3,000ไปโอเคโอ้ยมาอีกแล้วมาแล้วเขาบอกว่า
โอเค ทำหน้าที่น้องได้ดีมากว่าไงฮะฮะ
ขอบคุณครับในน้ำใจพี่ดาคนสวย
โอ้ ช่างเป็นผู้ชายที่แบบอบอุ่นจังเลยอ่ะ
โอ้
อุ้ย
ย
อุ้ย
นี่
เออเออเออ
โอ้พี่
ผู้ชายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ฮะ
เขาบอกว่าเขากำลังจะออกมาขอค่าน้ำมัน280 บาทพี่
ขอค่าน้ำมันอีก280 บาทเหรอ
ใช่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 
อ๋อโอเคโอเคอ่ะโอนให้เขาเลยแล้วกันโอนเข้าไปเลยเออโอนเข้าไปเลยเขาจะได้รีบมา
โอนไปเลยนะ โอ โอเค โอเคโอเค
ไลน์บอกเลยรีบรีบมาว่าพี่รออยู่
โอเคโอเคโอนเลยนะโอนเลยนะ
อยากจะเจออยากจะเจอ
280 บาท
280 บาท
โอเคส่งเรียบร้อย
เออทำหน้าที่น้องได้ดีมาก
รีบมานะคะสุดหล่อ โอ้ยมาอีกแล้วขอบคุณค่ะพี่สุดสวยจะรีบไปนะครับ
อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวเขาคงจะมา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 
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อส่งเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะ
รอก่อนรอก่อน
อ๋อ
รอไปก่อน
เดี๋ยวเขาก็มา
เดี๋ยวเราก็จะได้เห็น
หนุ่ม มียากมันจะหล่อ
หล่อหล่อ
มันจะหล่อบอกให้จะดู
อะไรของแกอะ
ก็น้องยอดย่าเขากำลังไลฟ์บอกเคล็ดลับความสวยความงาม
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิ
อุ้ยมะปรางถ้าฉันใช้ครีมตัวเนี้ยฉันจะสวยเหมือนยอดย่าไหมอ่ะ
น้องเขาว่ายอดย่าแต่แกยอดแย่ น้องเขายังสวยได้เลยฉันว่านะพวกเราก็ต้องสวยได้สิ
งั้นฉันสั่งแล้วนะแกเอาเปล่าได้สั่งไปพร้อมกันเลยเนี่ย
สั่งเลยสั่งเลยฉันเอา3 กระปุก
มันมีโปร
ไหน
ซื้อสี่แถมหนึ่งฉันเอาโปรนี้เลยนะ
สั่งเลยสั่งเลย
เอาสี่กระปุกค่ะ ส่งแล้วเอ้ย
อุ๊ยน้องเขาใกล้หมู่บ้านเราด้วยอ่ะดีจังเลยอ่ะเดี๋ยวน้องเขาก็มาส่งของให้เราด้วย
น้องเขาอะทั้งสวยแล้วก็น่ารักเลยเนาะ
ใช่
มันมีสมุนไพรลดความอ้วนด้วยแก ฉันต้องสั่งเอาสมุนไพร
อุ๊ยสั่งเลยแกสั่งเลย
ลดความอ้วน เพียงเท่านี้ ฉันก็จะสวย แล้วก็หุ่นดีที่สุดในหมู่บ้าน
ผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วนะเนี่ย
ฉันร้อนมากเลยเนี่ยรอนานแล้วนะเว้ยแก
เนี่ยเขาก็ไม่ตอบมาเลย
เฮ้ย เครือฟ้า2 ชั่วโมงแล้วนะแกทำไมเขาไม่ตอบมา
ไม่ตอบเลยอ่ะพี่ดาวหวาน
ไหนดูซิดูดีๆซิเลยจะตอบมาแล้วเราไม่เห็นวะ
ไม่มีพี่โอ้ยเดี๋ยว1 2 ชั่วโมง 10 นาทีแล้วพี่เดี๋ยวมายังดูก่อน ไม่ตอบเลยพี่ดาวหวัน
เฮ้ยไม่ตอบเลยเหรอ
อ้าว พี่เขาปิดเฟซบุ๊กไปแล้ว
ปิดเฟซบุ๊กด้วย
ว้าย ข้อความก็หายไปด้วยอ่ะ
เดี๋ยว
ห
ขอดู
หรือว่าพี่ดาหวันเนี่ยจะโดนหลอกซะแล้ว นี่นะจริงๆนะฉันเห็นข่าวนะพี่นะในเฟซบุ๊กคนโดนหลอกกันเยอะแยะนะพี่
ฉันไม่ได้โดนหลอกเขาเป็นคนดีฉันไม่ได้โดนหลอกไม่มีไม่เฮ้ยจะไม่โดนหลอกได้ยังไงวะ เฮ้ยฉันโดน หมื่นแล้วนะมึงเป็นหมื่นแล้ว
สาลี่อ่ะก็โดนหลอกให้ซื้อยาลดความอ้วน หวังว่ามันจะผอมที่ไหนได้ เข้าห้องน้ำไม่หยุดเลย
ขับรถไปไลฟ์สดไปโอ้ย เลยพลาดตกคลองจ้ะ
ส่วนดาหวันนะคะคุณตำรวจก็ถูกผู้ชายบอกให้โอนเงินไปให้มันค่ะ
มีงานบ้านเหนือบ้านใต้ ใกล้ไกลอาศัย พึ่งพา ป้าแช่มลุงมี ผู้ใหญ่ดีนาแอมเต้าวม พ่อกำนันท้วมเราร่วมใจกันพัฒนา เรารักบ้าน เรา เจริญเพลิดเพลินเฮฮา บ้านเรานี้มีคุณค่าเป็นบ้านนามหานคร